นี่คือผลของการปลูกมะนาวในท่อซีเมนต์สวนของเราปลูกได้8 เดือนแล้ว ก็ได้ผลต้นโตพอประมาณ ซึ่งพอจะติดลูกได้บ้างนิดหน่อย นี่คือลำต้นที่มีอายุประมาณ 8-9 เดือน เป็นลำต้นที่เขียว สด แล้วก็ใบแข็งแข็งแรง ซึ่งเป็นพันธุ์แป้นพิจิตรหนึ่ง เป็นพันธุ์ที่ทนทาน ซึ่งปราศจากโรค ทำมาแล้ว ไม่มีเคยมีโรครบกวน
แล้ว ปลูกประมาณกี่ท่อครับ
ที่สวนครูจอนี้จะปลูกประมาณ 60 ท่อ ซึ่งกำลังจะให้ผลผลิต รุ่นแรกนี่ก็ประมาณ ต้นละประมาณ100 กว่า คือพันธุ์แป้นพิจิตรอายุ 8 เดือน ซึ่ง เราจะปลูกผสมกับพันธุ์แป้นลำไพ พันธุ์แป้นลำไพซึ่งเป็นพันธุ์ที่ ลูกเล็ก ดกซึ่งดกมาก ดูจากผล การติดลูกของแป้นลำไพ8 เดือน นี่คือแป้นพันธุ์แป้นลำไพอายุ8 เดือนเหมือนกัน ซึ่ง ติดลูก ดกมาก ดกเป็น ช่อ ละ ไม่ต่ำกว่า6 ลูก 7 ลูก แต่ละกิ่ง ประมาณ20ได้
อ๋อนะครับ และนี่คือผลของ การที่ปลูกมะนาวมาระยะ 8 เดือนของสวนครูจอยนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0981918512 และเบอร์ 0621044207 นะครับ แล้วเราขอลากันเพียงแค่นี้นะครับ